สวัสดีนะคะ ชวนทำดอกเนี่ย เอาสีนี้เนาะ สีนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด4 กลีบ 4 กลีบนะคะ ตัดสัก5แล้วกัน กะระยะเอานะ ตัดปลายแหลมนิดนึง 4 กลีบค่ะ ใครจะใช้เกสรด้านในก็ได้นะ ใช้เกสรเข้าไปข้างในนิดนึง แบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไส้ฝอยก่อนแล้วกัน ทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวทำทีเดียวเลย ใช้ไม่เยอะนะคะ ไส้ฝอย เอาไว้พันปลายนิดหน่อย ตัวนี้ เผื่อไม่พอ โอเค ไส้ฝอย ตัดนิดนึง ใช้นิดเดียวค่ะ ใช้ไม่เยอะ อันนี้เขาจะอยู่ข้างในเขา 2 3 4ใครจะใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ติดด้านในใช้กาวเลยค่ะ แต้มตรงนี้ เพราะว่าเขาจะอยู่ลึกๆอะค่ะ ตัวนี้ แต้มตรงนี้นะ มองเห็นใช่ไหม ตรงนี้ จับขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้เขาสูงขึ้นมาจากข้างล่างนิดนึง ใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จะทำเปล่าๆเลยก็ได้ คือไม่ใส่ตัวนี้ค่ะ ได้หมด 3 4 แตะสูงเขานิดนึงนะ อย่างนี้ หลังจากนั้นเอียงค่ะ แต้มกาว ตัวนี้ ติดนี้เลยเนาะ รอแห้งนะคะ ด้านในนะ ให้เกสรพวกนี้อยู่ด้านใน ตรงนี้นะ เอียงนิดนึงนะคะ เวลาที่เราใส่เข้าไป 3 อันสุดท้าย 4 ชิ้นค่ะ ส่วนสร้อยฝอยตัวนี้ ให้เขาสลับทางกันนะคะ ตัวนี้ให้เขาสลับทางกัน แต้มกาว เรียบร้อยค่ะ เป็นเกสรพู่กันนะ ให้เขาปิดไม้ อันนี้คือให้เขาปิดปลายไม้ หลังจากนั้นตัวนี้ค่ะ ที่เราแต้มข้างในนี้นะ ขยุม ขยุมนะคะ วาง ใช้ได้ค่ะ ใช้ด้ายพันนะคะ ถ้าใช้กาวอย่างเดียวเขาจะไม่อยู่ ก็จะใช้ด้ายพันค่ะ สักรอบสองรอบนะ ให้เขาอยู่ อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นที่สอง หาตำแหน่งสับวางค่ะ ตำแหน่งสว่างนะคะ อีกสักรอบค่ะกลัวเขาไม่อยู่ ตรงนี้นะ ตรงนี้ 3 4เรียบร้อย เดี๋ยวเขาไม่อยู่อีกสักรอบ อย่างนี้ เห็นไหม นี่ ตัด หลังจากนั้นทำใบค่ะ ใบนี้คือทำแบบธรรมดานะคะ ใส่ใบก็ได้ไม่ใส่ใบก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะ นี่ โอบเลยค่ะ ขอแต้มกาวนิดนึง กลัวเขาไม่อยู่ กาวด้วยได้ด้วยค่ะ เพราะว่า ช่อเขาใหญ่ ก็หามุม พัน ใช้ได้พันค่ะ ตรงนี้นะ 2 ตัวนี้ วางสว่างก่อนค่ะ จะใช้วางสว่างก่อนนะคะ มันซ้อนกัน โอบเลยค่ะ พันให้เขาอยู่นะ สาม สุดท้ายอันที่สี่ เรียบร้อยค่ะ พันก้านได้เลยค่ะ สีอะไร สีน้ำเงินนะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ตั้งชื่อว่าดอกซ่อนกลิ่น ดอกซ่อนกลิ่นจากกระดาษค่ะ เขาจะเป็นช่อเป็นพวงเลยนะ อันนี้มีเกสรด้านใน ส่วนตัวนี้ไม่มีเกสร เขาจะอยู่สี่ทิศ <coughs> ตัวนี้ยังไม่ได้พันก้าน ไม่ได้ติดใบเลี้ยง ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ ดอกซ่อนกลิ่น สวัสดีค่ะ